เราวิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ตัวนี้ต้อง gen ไฟให้กับมอเตอร์ เพราะ แบตเตอรี่ไม่ได้ถูกใช้นะ แบตเตอรี่เก็บไว้ เก็บไว้ใช้ตอนไหน ตอนความเร็วต่ำกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กับตอนที่เราเร่งเครื่องทันทีทันใด ที่เราต้องการแซง เพราะนั้นตัวนี้ต้องจ่ายเข้าไปเสริม แต่ในเวลาที่วิ่งด้วยความเร็วรถลอยตัวแล้วเนี่ย หน้าที่หลักเลยนี่รับบทหนัก เพราะนั้นความร้อนจะสูง การระบายความร้อนมันจะใช้น้ำนะครับ จะใช้น้ำก็คือ ท่อเนี้ย อันนี้คือท่อระบายความร้อน น้ำเข้าแล้วก็น้ำออก เพราะฉะนั้นน้ำมันจะเข้ามาตรง generator นะครับ น้ำจะเข้ามาตรง generator ตัวมอเตอร์นี่น้ำไม่ได้มีไปวิ่งรอบมอเตอร์เลยนะครับ เอาวิ่งอยู่แค่นี้ และในขณะเดียวกันก็ ใช้ ปั๊มน้ำมันเนี่ย ปั๊มน้ำมันที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ปั๊มน้ำมันหล่อลื่น เอามาลาดลงไปที่นี่ด้วย เพราะนั้นเท่ากับมันมีการระบายความร้อนอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือจากน้ำมันหล่อลื่น ที่หล่อลื่นชุดเกียร์ กับอีกส่วนหนึ่งคือน้ำ น้ำระบายภายนอก แต่น้ำมันหล่อลื่นเนี่ย เทลงไปเลยนะครับ เป็นหัวฉีด เป็น nozzle ฉีดเข้าไปเพื่อระบายความร้อน ดังนั้น เราจึง เห็นว่ามันต้องแพ็ค เห็นไหม มันไม่ มันไม่เปลือยแบบนี้ เห็นไหม มันไม่เปลือย มันแพ็คเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าไปข้างใน เพราะนั้นหน้าที่มันก็ชาร์จกับสตาร์ทเครื่องยนต์ ดังนั้น ไม่มีสตาร์เตอร์มอเตอร์ เหมือนรถยนต์ทั่วไป นะสำหรับรถยนต์ไฮบริดนะ ถัดมาก็คือมอเตอร์ เอ็ม จี สอง เอ็ม จี สอง ก็คือมอเตอร์ขับเคลื่อนชุดนี้ ก็หน้าที่ก็ทำหน้าที่ขับ เห็นไหม ทำหน้าที่ขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นล้อหน้าหรือล้อหลังก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ regenerative braking ก็คือผลิตไฟ การ regenerative วัตถุประสงค์หลักเนี่ย ของรถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์ไฮบริดเนี่ย วัตถุประสงค์หลักของการ regen เนี่ย เพื่อให้มันเกิดการหน่วงหรือ engine brake กับตัวรถยนต์นะครับ แต่ผลพลอยได้จากการ engine brake เนี่ย เราได้ไฟออกมา เราได้ไฟออกมานะครับ เพราะฉะนั้นการที่มัน regen ไฟกลับไปเนี่ย แบตเตอรี่มันเป็นโหลดรับไฟจาก มอเตอร์ เพราะนั้นมันจึงทำให้เกิดความหน่วงกับตัวรถ ทำให้รถเราชะลอลง แต่ไม่หยุดนะครับแต่ไม่หยุด จะมีรถยนต์บางยี่ห้อเท่านั้นที่ regen จนกระทั่งรถหยุด เช่น Nissan e-Power Kicks แต่เป็น generation แรก generation ปัจจุบันเนี่ยไม่หยุดนะครับ generation แรกเนี่ยหยุดเลย เพราะฉะนั้นคนคนที่ขับรถ Kicks generation แรกเนี่ยคนขับเฉพาะคนขับนะคนขับจะชอบ เพราะไม่ต้องเหยียบเบรกแค่เหยียบคันเร่งแต่ยกคันเร่งเหยียบคันเร่งยกคันเร่งรถหยุดได้ ใช่ไหมแต่ไอ้คนนั่งไม่ชอบเพราะว่าการยกคันเร่งหนึ่งครั้งเนี่ยมันคือกำลังเคลิ้มๆเนี่ยจะบรึกอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเบรกค่อนข้างแรง โดยอาศัยการ การดึงหรือการเบรกโดยที่เรียกว่า regen เนี่ยมันทำให้รถหยุดเลย ดังนั้น คนขับ e-power เจนแรกๆเนี่ยจึงไม่ต้องเหยียบเบรกอะไรบ่อย อย่างลงเขาเนี่ยแทบไม่ต้องเหยียบเบรกเลยยกเท้าจากคันเร่งอย่างเดียวก็จะชะลอวืดวืดวืดเหมือนเราเบรกเลยนะครับอันนี้คือคือ ประโยชน์ของการ regen แต่การ regen ที่มากเกินไปก็ทำให้คนนั่งเกิดการเวียนหัว เพราะว่ามันจะนืบนืบนืบอย่างเงี้ย คนขับไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ามันขับมันมีกิจกรรมแต่คนนั่งบางทีเคลิ้มเคลิ้มกำลังจะหลับเงี้ยแล้วพอไอ้คนขับยกเท้าวืบก็ นะ มันนั่งไม่สบายบางคนก็เวียนหัวมันเหมาะกับการเอาไปแกล้งคนดี นะ ส่วนชุดชุดเกียร์ชุดเกียร์ planetary gear เนี่ย มันจะมีในในชุดนี้จริงๆมันจะมีชุดเกียร์อยู่สองชุดนะครับ planetary gear สองชุด ชุดหนึ่งเป็นชุดเพิ่มความเร็ว กับอีกชุดหนึ่งเป็นชุดลดความเร็ว ชุดเพิ่มความเร็วเนี่ยจะใช้กับ generator ชุดลดความเร็วจะใช้กับตัวมอเตอร์เพราะว่าตัวมอเตอร์เนี่ยความเร็วรอบ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบ เฉพาะตัวมอเตอร์อย่างเดียวนะครับนะ top speed มันเนี่ยความเร็วรอบมันเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบเพราะนั้น มันจึงต้อง ต้องให้ตัวเนี้ยส่งกำลังออกมาแล้วเอามาลดความเร็วรอบลง ดังนั้นในรถยนต์ไฟฟ้า มันจึงมีเกียร์ ที่เราเรียกว่า Single Speed Reduction Gear ใช่ไหม เกียร์รถยนต์ไฟฟ้าจะเป็นแบบนี้ บี อี วี นะ เป็น Single Speed Reduction Gear เกียร์ความเร็วเดียว เกียร์ลดความเร็วรอบชนิดหนึ่งความเร็ว เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่มี มีเกียร์เกียร์เดียวเดินหน้า เดินหน้าก็ปืดไปเลย นะกับถอยหลัง เพราะฉะนั้นเกียร์รถยนต์ไฟฟ้ามันจะมีอยู่ Select Selector Switch เนี่ย มี P R D แล้วก็ N D ไม่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ D มีได้อย่างเดียว ก็คือเกียร์เดียว เพราะนั้นจึงเป็นที่มาคำว่า Single Speed ก็คือความเร็วเดียว Reduction เกียร์ก็คือเป็นเกียร์ลดความเร็วรอบหนึ่งความเร็ว นะเป็นเกียร์ลดความเร็วรอบหนึ่งความเร็ว เพราะ Reduction คือการลด ทำให้มันลดลง แต่ ในรถยนต์ไฮบริดคันนี้มี increase increase คือเพิ่ม เกียร์เพิ่มความเร็วรอบ กับ reduction เกียร์เพิ่มความเร็วรอบไปเพิ่มให้อะไร ไปเพิ่มความเร็วรอบให้ generator เอาทำไมต้องเพิ่มอ่ะ ก็ความเร็วรอบเครื่องยนต์มันทำงานที่ เดินเบานะครับ หนึ่งพันสามร้อย รอบ ไม่ใช่ แปดร้อยห้าสิบ รอบเหมือนเครื่องยนต์ ไอ ซี อี นะ หนึ่งพันสามร้อย รอบของ โตโยต้า เนี่ย และหลังจากนั้น มันจะต้องไปเพิ่มความเร็ว หนึ่งพันสามร้อย รอบให้เป็นความเร็วที่สูงขึ้นไปอีก ในขณะที่มันเดินเบา เพื่ออะไรครับ เพื่อไปไดตัวนี้ไง ให้มันผลิตไฟให้พอในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานที่รอบเดินเบา พอไปไหนอ่ะ พอที่จะไปชาร์จเข้าตัวนี้ ใช่ไหม นึกถึง เราซื้อเครื่องปั่นไฟไปใช้ที่บ้าน เวลาเราติดเครื่องปลื้ด ใช้ไฟได้เลยไหม ยัง เราต้องค่อยๆปรับ ความเร็วรอบให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งมันได้แรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ถูกไหม แล้วก็รอมันสักประเดี๋ยวให้มันเสถียรให้มันนิ่งก่อนแล้วเราก็จ่ายออกไปใช้งาน เพราะฉะนั้นเหมือนกัน ตัวนี้ถ้าลำพังถ้าเอาความเร็วรอบ หนึ่งพันสามร้อย อย่างเดียวเนี่ยไฟไม่พอ มันก็ต้องเพิ่มความเร็วรอบขึ้น ทุกคันที่เป็นรถยนต์ไฮบริด จะมี speed แบบนี้เพิ่มขึ้น นิสสันคิกก็เช่นเดียวกัน นิสสันคิกก็มี increase แต่นิสสันเขาไม่เรียกว่า increase เขาเรียกว่า multiply ก็คือคูณ เพิ่มความเร็วรอบ กับ reduction เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีตัว speed reduction กับ increase ซึ่ง increase เนี่ยมันจะมองไม่เห็นด้านเราเห็นด้านนี้คือเป็น reduction ที่อยู่ด้านมอเตอร์ นะ ส่วนตัวนี้เป็นเป็นเฟืองท้าย เข้าไปที่ล้อตัวนี้เป็น idle gear หรือเฟืองสะพานในการส่งถ่ายกำลัง
รถอี วี มันมีรอบเดินเบาไหม
นะ
ผมไม่เคยขับ
ตัวนี้ก็เพลา
หมายถึงว่า
ไม่
มอเตอร์ก็คือ
เคยครับอาจารย์แต่อาจารย์บอกว่า
มอเตอร์ชุดนี้แหละ
มีเกียร์เดียวเกียร์ลด
นะฮะ
speed แต่ไม่รู้ มีเกียร์
พอเราสตาร์ทเนี่ยมันมันมันไหลเลยไหม
ไม่เคยลองครับอันนี้ไม่เคย
อาจารย์ครับ
ครับ
รถรถ อี วี บี อีวี
บี
เนี่ยมีรอบเดินเบาเบาไหมผมไม่เคยขับ
ไม่มี
คือมันมันไม่ไหล
อืม
ไม่ไหล
อืม
อ๋อ
ไม่ไม่ไหลเนี่ยต้องเหยียบเบรกนะ ไม่ไหลต้องเหยียบเบรกถ้าเราอยู่ในตำแหน่งดี
อืม
แล้วเรา รถหยุดแล้วเราถอนเท้าจากเบรกรถมันก็จะเคลื่อนที่เพราะว่ามันอยู่ในสภาวะได
อืมอืม
ถูกไหม อยู่ในสภาวะไดแต่ในขณะที่เราเหยียบเบรกมันจะไม่จ่ายไฟออกไปเพราะว่า มันรับรู้ว่าคนขับ ต้องการหยุดรถ
อ๋อแต่แต่แต่ถ้าเกิดอยู่ในดีแล้วไม่ได้เหยียบเบรกมันก็จะไปเรื่อยๆ
ไปมันก็ไหลไปไหล
คือคือ แต่ความเร็วรอบไม่ได้เพิ่มขึ้น
ไม่เพิ่มมันก็ไหลตาม torque อ่ะ อาจารย์ต้องระมัดระวังอันนี้นะ
อืม
มันไปได้เรื่อยนะทั้งๆที่เป็นทางลาดชันเนี่ยมันขึ้นไปได้นะ
อืม
จริงๆนะอาจารย์ลองดูอาจารย์ทดลองเลยแรมแรมขึ้นบ้านเนี่ยอาจารย์ไม่ต้องเหยียบคันเร่งมันไปมันเรื่อยๆผมผมเคยทดลองขึ้นที่จอดรถสยามพารากอนนะนะ
อืม
ผมไม่เหยียบเลยนะมันไปได้เกือบถึงแรมข้างบนอ่ะ
อืม อืม
ไปมันดึงมันไป โดยที่ไม่เหยียบคันเร่งเลย เพราะฉะนั้นจุดนี้ต้องระวังนะครับอาจารย์ต้องระวัง ยิ่งถ้าบ้านมีเด็กเล็กด้วยนะวิ่งรอบรถเนี่ย จะไปทำงานลูกวิ่งหน้ารถท้ายรถเนี่ยอันนี้ต้องต้องระวังนะอาจารย์
อืม อืม
เพราะว่ามันอันตราย นะครับมันอันตรายเพราะฉะนั้นในการเหยียบเบรกนั่นหมายความว่าเราไม่ต้องการให้รถเกิดการขับเคลื่อนระบบมันจะไม่จ่ายไฟ
อืม
เพราะสัญญาณไฟเบรก เป็นตัวบอกใช่ไหม แต่ถ้าเราถอนเท้าจากเบรกเมื่อไหร่แล้วมันอยู่ตำแหน่งดีปุ๊บมันก็รับรู้เอ้ย ต้องขับแล้วเพราะ คนขับเข้าเกียร์ดีไว้แล้วนี่แล้วไม่เหยียบเบรกมันก็ต้องจ่ายไฟออกไป ใช่ไหม ถ้าเราต้องการเพิ่มความเร็วเราก็ คันเร่ง มันก็จะทำให้รถเราเกิดการเคลื่อนที่
อืม
เบรกอัตโนมัติอ๋อเบรกอัตโนมัติเนี่ย อ๋อตัวนี้คือพวกนี้อาจารย์ต้องเปิด อาจารย์ต้องเปิดระบบทุกครั้งพวกนี้พอเวลาเราออฟปุ๊บเนี่ยระบบมันจะยุติการทำงาน เวลาจะใช้ใหม่ก็ต้องเปิด ต้องเปิดนะครับ ยกเว้น auto brake hold
อืม
อาจารย์ต้องใช้ auto brake hold อันนี้จะปลอดภัยหน่อย
อืม อืม
ถึงแม้จะเป็นตำแหน่ง D ตำแหน่ง D นะครับ
เปิด
แป้นเบรกไม่ได้ถูกเหยียบ แต่ auto brake hold มันจะเบรกไว้ให้
อืม
เพราะมันก็รู้อีกเหมือนกันว่า อ๋อ ไอเนี่ยคือการเบรก เพราะสัญญาณการทำงานของ auto brake hold เนี่ย มันก็ไปที่ชุด control เช่นเดียวกัน ก็เหมือนกับเราเหยียบเบรก อันนี้จะดีตรงที่ว่าสำหรับคนขี้เกียจเหยียบเบรกนะ พอรถหยุดปุ๊บ auto brake hold ทำงานเลย
อืม
เพราะนั้นเวลาขึ้นทางลาดชันไปจอดติดแหงนอยู่งี้ก็ไม่ต้องไปกลัวว่ารถมันจะไหล เพราะว่าเบรกมันทำงาน
อาจารย์ครับ
ครับ
Parking brake กับ auto brake hold นี่มันไปจับ กันอยู่
จับที่เบรกเลย
ชุดเดียวกัน
ครับครับชุดเดียวกัน อันนี้คือ input input ของชุดมอเตอร์ที่จะเข้าไปที่ input สำหรับมอเตอร์ขับเคลื่อนเนี่ย ซึ่งเฟืองขับเคลื่อนมีอยู่แค่นี้
อืม
นะครับ ตัวนี้คือตัวขับเลยนะครับ ก็คือเข้าที่ชุดนี้เนี่ยมันจะ input เข้าที่ชุดนี้ เพราะนั้นเวลามอเตอร์ทำงานก็คือชุดนี้เป็นตัว drive
อืม
เนี่ยตัวเล็ก drive planetary gear ก็คือ drive ชุดนี้อ๋ออาจารย์ก็เชื่อม
อืม
ออกไม่ได้ เพราะตัวนี้มันจะต้องดึงออกได้ เพราะมันเป็นมันเป็นชุดชุดเฟืองเกียร์นะครับ ซึ่ง
เลเวล
คล้ายกับชุดนี้นะเฟืองตัวนี้กับเฟืองตัวนี้หน้าที่เดียวกัน เราเรียกว่าตัวนี้คือตัว sun gear ตัวนี้ก็ sun gear แต่มันเป็นตัวตัวขับเคลื่อนนะครับเป็นตัวขับเคลื่อน
รีโซ
ถัดมาเซนเซอร์ที่มีความสำคัญที่บอกนะ resolver นะคือเซนเซอร์ตัวเนี้ย resolver รถยนต์ไฮบริดทุกคัน รถยนต์ บี อี วี ทุกคันต้องมีเซนเซอร์ตัวนี้ ถ้าเป็น พวก รถจักรยานยนต์ดัดแปลงที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเป็นเป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่เราซื้อ hub motor มาพวกนี้ใช่ไหม ต้องมีเซ็นเซอร์ตัวนี้เหมือนกัน ถ้าไม่งั้นแล้ว speed control มันไม่รู้ว่ามันจะจ่ายไฟให้ตอนไหน
ใช่ครับ
ครับ
เห็นพวกจักรยานยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่มันใช้ Hall sensor มันไม่ได้ใช้ resolver
อ่าใช้ Hall sensor นะเพราะว่า Hall sensor เนี่ยต้นทุนต่ำ ต้นทุนต่ำ นะครับต้นทุนต่ำและ Hall sensor เนี่ยมันดีดีอย่างตรงที่ว่ามันเป็นสัญญาณดิจิตอลเลย นะมันเป็นสัญญาณดิจิตอลเลยเพราะมันเป็นเป็นแผงวงจร ทำงานร่วมแล้วก็ส่ง output ออกเป็นสัญญาณดิจิตอลตัวนี้ ออกเป็นอนาล็อกนะ เนี่ยออกเป็นอนาล็อก แล้วก็ต้องไปเป็นดิจิตอลอีกครั้งหนึ่ง อาจจะมีคำถามแล้วทำไมไม่ทำเป็นดิจิตอลเลยอ่ะ ใช่ไหมทำไมไม่ทำเป็นดิจิตอล มัน ไอ้ Hall sensor แบบนั้นอ่ะ มันมันไม่เขาเรียกว่าภาษาช่างเขาเรียกมันไม่ endurance ก็คือมันไม่คงทน เพราะไอ้นี่มันร้อน มันร้อน ใช่ไหมมันร้อนจัดมากเมื่อเทียบกับกับไอ้ brushless เพราะนั้น มันจึงไม่สามารถใช้ Hall ได้ เขาจึงไม่ใช้ไม่ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ใช้ได้แต่มันจะเป็นจุดอ่อน เพราะเดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียอย่างเงี้ย เพราะนั้นตัวนี้ไม่ต้องกลัวเสีย ผมยังไม่เคยเจอเสียเลยนะ จริงๆนะ ยกเว้นอย่างเดียวเสียเพราะ ช่างหรือคนบางครั้งไปรื้อแล้ว adjust มันไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันมีมันมีสล็อตสำหรับปรับเนี่ยมุมมันไม่ได้อันนั้นแหละทำให้เสียแต่ถ้าลำพังตัวมันเองผมก็ยังไม่เคยเห็นเสีย นะ ซึ่งในรถจักรยานยนต์ก็จะมีความแตกต่างกันรถจักรยานยนต์ ที่เราซื้อ hub มาเนี่ย ไอ้ hub ประเภท hub motor เนี่ยถ้าเป็นรถจักรยานยนต์ที่เป็น ประเภท manufacturer ประกอบมาจากโรงงานเนี่ยเขาไม่ใช้ hub นะ เขาไม่ใช้ hub motor เขาใช้ พี เอ็ม เอส เอ็ม นะไม่ใช้นะครับเช่นของ Honda ของ Yamaha นะของ Lambretta เนี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู ใช้ พี เอ็ม เอส เอ็ม ไม่ใช้ hub motor นะ ไม่ใช้ hub motor นะครับ ซึ่งถามว่าทำไมไม่ใช้ hub motor ล่ะก็ hub motor มันมีมันมีจุดอ่อน และที่สำคัญก็คือ ตัว hub motor เนี่ยนะ มันให้ power ได้ไม่เท่ากับ พี เอ็ม เอส เอ็ม นะครับ มันให้ power ได้ไม่เท่า อย่างเช่นของของ Honda Honda ที่มาขายบ้านเราเนี่ย แต่ตอนนี้เขาเขายังไม่ได้วางตลาดจะเป็น Honda Benly นะครับ Benly จะเป็นรถเล็กนะ เป็นรถที่ใช้ในในในหมู่บ้านเนี่ย ชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้ประมาณ ร้อยถ้าจำไม่ผิดร้อยประมาณร้อยเจ็ดสิบโลชาร์จครั้งหนึ่ง แล้ว แบตเตอรี่เป็นแบบ swap ไม่มีการไปเสียบปลั๊กชาร์จ ก็คือมันมีแท่นชาร์จ นึกถึงแท่นโทรศัพท์รุ่นเก่าเราอะนะ เวลาเอาถอดถ่านมาไปชาร์จแบบนั้นแหละเสร็จแล้วก็เอามาเสียบ เรียกว่าเป็นการการ swap แบตเตอรี่นะครับ อันนั้นก็จะจะเป็นในลักษณะของอการใช้งานแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ มันจะ มันจะบอกอะไรบ้างนะ คือเนื่องจากว่า เห็นไหมครับ Resolver เนี่ยมัน extreme reliable แล้วก็ compact sensor คือคือมันคงทนอ่ะ แต่ extreme ขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ย คือโอกาสที่มันจะเสียมันต่ำนะ แล้วก็ มันไม่มีวงจรชิ้นส่วนที่เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะ เพราะนั้น มันใช้อะไรตรวจจับโดยใช้ magnetic pole position ก็คือ ตรวจจับ pole ของ โรเตอร์ ตรวจจับ pole ของโรเตอร์ พวกนี้แปด pole ถ้า pole ยิ่งเยอะ เป็นไงครับ มอเตอร์ดีไหม ดี ยิ่ง pole ยิ่งเยอะ มอเตอร์ยิ่งดี แต่ราคามันก็จะแพงนะครับ เพราะนั้นมันก็จะรับรู้อะไร position ของ magnetic pole ของโรเตอร์ นะครับ แล้วก็การหมุนของโรเตอร์ เพื่อเอาไปควบคุม timing of current application to coil ก็คือควบคุมการจ่ายกระแส มาให้กับขดลวดใช่ไหม เพราะนั้น stator เนี่ยมันจะมี resolver อยู่นะครับนะ มันจะมี resolver นะตัว stator resolver เนี่ยก็จะมีขดลวดอยู่สามขดในชุดเนี้ย ชุดเนี้ยจะมีจะมีขดลวดอยู่สามขดนะสามชุดนะขดลวดสามชุด ขดลวด ขดลวดชุดแรกก็คือเป็นขดลวดที่เรียกว่าเป็น coil A coil S แล้วก็ coil C coil A ก็คือเป็น excitation coil อันนี้จะจะแทนความเร็วรอบ ส่วน coil S กับ coil C เนี่ย นะ coil S กับ coil C มันก็จะแทนมุม แทนมุมนะครับ เพราะนั้น ในลักษณะการทำงานตัวนี้มันมีลักษณะเป็น oval oval ก็คือเราเรียกว่ารูปไข่ เที่ยงพอดีเดี๋ยวขอเลยนิดนึงจบตรงนี้จะได้กินข้าว มัน ตัว ตัวเนี้ย ชุดนี้นะครับมันจะทำงานร่วมกับ ตัวกำเนิดสัญญาณรูปรูปไข่ เรียกว่า oval ไม่ใช่รูปไข่ รูปวงรี oval นะ รูปวงรีเพราะนั้นเดี๋ยวช่วงหลังจากกินข้าวเสร็จลองมาดูก็ได้เพราะนั้น พอเวลาตัวนี้มันสวมอยู่เนี่ย มันจะสวมอยู่ในลักษณะนี้ เพราะนั้นพอเวลาโรเตอร์ตัวนี้หมุนเนี่ยตัวนี้อยู่กับที่ มันก็จะเหนี่ยวนำ ทำให้ตัวนี้เกิดการผลิตกระแสไฟกลับไป เป็นรูปของไฟกระแสสลับ ใช่ไหมรูปของไฟกระแสสลับที่เป็น sine wave เพราะฉะนั้นไอ้ขดลวดสามขดเนี่ยมันจะผลิตออกไปตลอดเวลาที่ที่ไอ้ oval ตัวเนี้ยมันเกิดการหมุนเกิดขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นสัญญาณตัวนี้มันก็ รับรู้ได้ว่า มอเตอร์หมุนไปที่ความในรอบเท่าไหร่องศาเท่าไหร่ และก็ทำอะไรครับ จ่ายกระแสออกมาเพื่อเอาไปสร้าง torque ใช่ไหมสร้าง torque เพราะว่ามอเตอร์เนี่ย มันรับไฟจากแบตเตอรี่ ไฟจากแบตเตอรี่ที่ไปให้อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันมีสอง สอง factor หนึ่งแรงดัน สองกระแส พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยอินเวอร์เตอร์ทำหน้าที่อะไรอินเวอร์เตอร์ จ่ายกระแสไฟไปให้เพื่อสร้าง torque หลังจากนั้นเมื่อ torque จบ จะกลายเป็น speed ก็คือ frequency ก็เปลี่ยนไป ตามการเหยียบคันเร่ง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการเหยียบคันเร่งเรา คือการเปลี่ยนแปลงความถี่ นะครับ การเหยียบคันเร่งคือการเปลี่ยนแปลงความถี่การเปลี่ยนแปลงความถี่ก็คือทำให้รถเราเร็วขึ้น แต่การเหยียบคันเร่งในตอนแรกเนี่ยจะจ่ายกระแสเป็นหลักเพื่อเอาไปสร้าง torque ให้รถเกิดการเคลื่อนที่ นะ เพราะฉะนั้นในการเหยียบคันเร่งช่วงรถออกตัวเนี่ยนี่คือแรงบิด นี่คือแรงบิดนะครับ แต่พอรถเคลื่อนตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงความถี่ ก็คือทำให้ความเร็วมันสูงขึ้น เพราะนั้นมันก็ต้องอาศัยตัวนี้ซ้ายมือเป็นของ Nissan Leaf นะครับตัวซ้ายมือเนี่ยตรงกลางเนี่ยเป็นของ Nissan X-Trail Hybrid ส่วนตัวขวามือเนี่ยเป็นของ Toyota ก็เป็น Reservoir เหมือนกัน เพราะฉะนั้นรถพวกนี้จะเห็นไหม ไม่ใช้ Hall sensor เพราะด้วยเหตุก็คือมันร้อน มันไม่ มันไม่ endurance นั่นเองนะครับนะฮะ มันไม่ endurance มันไม่คงทนนะครับ อ่ะ เที่ยงพอดีเกิน สองนาทีมั้ง
อ่ะนิดนึงครับ
ครับผม
รถรถ บี อี วี ก็เหมือนกันถูกไหมครับ
เหมือนกันครับ
ตรงนี้เหมือนกัน
เนี่ย อันนี้นิสสัน Leaf บี อี วี ไง อันนี้ไฮบริดสองอันนี้
อ๋อ
นี่ Leaf บี อี วี ทานข้าวพัก